อะไรอ่ะ เอาถ่ายรูปเซลฟี่ เซลฟี่เลยอะเซลฟี่โพสนั่นแหละ ถ่ายตัวเอง เซลฟี่ไง เอา ขยับไปตรงนู้น เอาเซลฟี่ไง เซลฟี่ เอา เอาเซลฟี่ไง
มา bye bye ก่อนมา bye bye สวัสดีก่อนคนสวย สวัสดีค่ะ ไหน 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 เอาให้มันครบกันหน่อย อโป สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดี
อ่า
สวัสดีจ้า
อ่า bye bye ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี ทุกคนครับ
ไม่ใช่